กับผมอดิศรเพียงเกษครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 16 มกราคม เป็นวันเลือกตั้งซ่อม ที่จังหวัดชุมพรและจังหวัดสงขลา ผมขออนุญาตกราบเรียนเชิญ ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในเขตจังหวัดชุมพรและจังหวัดสงขลาไปลงคะแนนนะครับ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น เลือกใครเป็นสิทธิ์ของท่านครับ อย่าให้มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียง การไปลงคะแนนคือการแสดงเจตนารมณ์ของเจ้าของอำนาจอธิปไตยคือประชาชนอย่างแท้จริง ว่า มีความประสงค์อยากจะให้ชาติบ้านเมืองเดินทางไปอย่างไร รัฐบาลกับรัฐบาลสู้กันเอง เลือกมาก็จะมาเป็นรัฐบาลหรือจะเลือกพรรคฝ่ายค้านเพื่อส่งสัญญาณให้แก่รัฐบาลว่าคนชุมพรกับคนสงขลาไม่เอากับรัฐบาลชุดนี้แล้วข้าวยากหมากแพงทุกอย่างขึ้นราคาหมดปัญหาหมูปัญหาไฟฟ้าปัญหาเรื่องค่าแก๊สค่า ราคาน้ำมันขึ้นราคาหมดทุกประการ รัฐมนตรีที่ดูแลกระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตรแม้กระทั่งนายกรัฐมนตรีก็ไม่มีปัญญาที่จะแก้ปัญหาเรื่องแพงทั้งแผ่นดินได้มาสู้กันเองครับสู้กันเองแล้วหลับตาดูสิว่าประเทศชาติจะได้อะไรจากการที่พรรคพลังประชารัฐชนะหรือพรรคประชาธิปัตย์จะชนะ ส่วนพรรคประชาธิปัตย์นั้นครับบอกว่ามีบางคนบอกว่าถ้าแพ้เลือกตั้งที่ชุมพรและสงขลาควรจะถอนตัวออกจากเป็นพรรคร่วมรัฐบาล ผมปรามาสเลยครับไม่มีทางพวกคุณเนี่ยอยู่เป็นรัฐบาลจนวินาทีสุดท้ายกันแล้วกันล่ะครับไปส้วมไปขี้ไปเยี่ยวเฉยๆยังเอาเก้าอี้ไปด้วยครับพวกคุณเหนียวกว่าตุ๊กแก่พวกคุณมีหลายคนบอกว่าประชาธิปัตย์นั้นก็คือนั่งร้านของรัฐบาลชุดนี้ครับถ้าประชาธิปัตย์ถอนตัวรัฐบาลชุดนี้ออกบริหารราชการแผ่นดินไม่ได้แต่ผมเชื่อขนมกินขี้หมากองเดียวครับ100 บาทเอาขี้หมากองเดียว ประชาธิปัตย์ไม่ถอนตัวอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นจะเลือกประชาธิปัตย์อีกหรือครับ จะเลือกพลังประชารัฐอีกหรือครับ อันนี้ก็เป็นความเห็นของผมนะครับอยากให้คนชุมพรคนสงขลาแสดงออกเพราะว่าคนทั่วไปว่าณวันนี้ในประเทศไทยไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งพวกท่านนะครับเหมือนพวกท่านขอให้ใช้สิทธิโดยเสรีใครจะได้รับการเลือกตั้งก็แสดงออกถึงเจตนารมณ์ของคนชุมพรและคนสงขลา ไม่จำเป็นต้องมีพรรคประจำถิ่นหรอกครับเพราะว่าพรรคการเมืองคือเรื่องของประชาธิปไตยประชาธิปไตยเป็นเรื่องของสากลเป็นเรื่องของคนทุกคนของประเทศไทยฝากความหวังไว้กับคนชุมพรและคนสงขลาหน่อยนะครับอยู่บนภูดูหมู กัดกันดีกว่านะครับเอาใครเข้ามาก็เหมือนกันเป็นรัฐบาลชุดเดียวกัน รัฐบาลชุดนี้ข้าวยากหมากแพงครับผมเกือบลืมไปยังมีหน้าเสนอครม.ให้ ซื้อเครื่องบินขับไล่ F-35 ราคา 13,800 ล้านบาทเงินไม่มีกู้หนี้ยืมสิน แหมของแพงทั้งแผ่นดินยังมีหน้าจะซื้อเครื่องบินขับไล่เลือกพลังประชารัฐก็ดีเลือกประชาธิปัตย์ก็ดีก็ซื้อเครื่องบินขับไล่อับอายขายหน้าทหารอากาศก็แหมไม่รู้จังหวะโอกาสไม่รู้ความรู้สึกของพี่น้องประชาชนผมขอคัดค้านการซื้อเครื่องบินขับไล่ F-35 คุณจะไปรบกับใครผมถามคุณหน่อย สวัสดีครับ